ถึงอีสานแล้ววันนี้ อิทธิพลโซนร้อนจ่ามีเริ่มกระทบ สี่สิบ จังหวัด พื้นที่สีแดงสีเหลืองรายชื่อจังหวัดดังต่อไปนี้ กรมอุตุประกาศฉบับที่ สิบสาม พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิริพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมในช่วงเย็น คืนนี้มันจะมาหามาดูและติดตามเส้นทางของพายุจามี รวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น แนวโน้มสภาพอากาศ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากสีแดงสีเหลือง เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคและแนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดู สี่สิบ จังหวัดที่ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง เฝ้าระวังบริเวณจังหวัดนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ อุบลราชธานีและจังหวัดตราด ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง สตูล สกลนคร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ลพบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี นอกจากนั้นแล้วนะครับ แอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์ยังแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี อ่างทอง และสิงห์บุรี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครราชสีมา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ซึ่งสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุโซนร้อนจ่ามีนะครับ พายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามี บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองดานังประเทศเวียดนาม ศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบหกจุดเก้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดจุดแปด องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลางในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะคะแต่จะทำให้ลมฝ่ายตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกับจะมีลมแรงในช่วงดังกล่าวนะครับหลังจากนั้นพายุจะเคลื่อนตัวตามแนวชายฝั่งและจะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนตัวออกห่างจากชายฝั่งเวียดนามกลับไปทะเลจีนใต้โดยมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง ลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมทำให้ภาคใต้มีฝนต่อเนื่องฝนตกหนักหลายพื้นที่ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีดังนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือบริเวณจังหวัดพิจิตร พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล ส่วน ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคใต้ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคใต้ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันทางตอนล่าง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอันดามันตอนบนและอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูและติดตาม ในด้านของการพยากรณ์ฝนสะสมในทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จากการวิเคราะห์สภาพอากาศ ในช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว ระวังอากาศเปลี่ยนแปลงและติดตามโซนร้อนจ่ามี ที่ใกล้กับชายฝั่งเวียดนามในขณะนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคม ต้องติดตามพายุโซนร้อนกำลังแรงจามีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเข้าใกล้ชายฝั่งทางตอนกลาง ใกล้กับเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม พายุไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านหน้าของพายุ ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคม อาจส่งผลกระทบทำให้ประเทศไทย มีเมฆเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง ลมแรง โดยเฉพาะด้านตะวันออกของภาคอีสาน แนวจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ตามแนวขอบของพายุ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม จากอิทธิพลของลมตะวันตก ลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดเข้าหากันนะครับ ปกคลุมบริเวณดังกล่าว ทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนภาคใต้ เฝ้าระวังฝนตกหนัก โดยเฉพาะฝั่งอันดามันด้านรับลม ในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งเวียดนาม หลังจากนั้นพายุโซนร้อนจ่ามี จะเคลื่อนตัววกกลับไปในทะเลจีนใต้ จากแรงดึงดูดของพายุโซนร้อนกองเหล ที่เคลื่อนตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก และมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมา ก่อนที่จะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ซึ่งต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ในช่วงที่ สิบเก้า ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายน ลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวจะเริ่มพัดเข้ามาปกคลุมนะครับ อากาศของประเทศไทยตอนบนจะเริ่มเย็นลง แต่ยังคงมีลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาแทรกในช่วงวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน ทำให้อีสานฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อย ส่วนภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางพื้นที่ หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงนะครับ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา โดยเฉพาะในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค บริเวณจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง หลังจากนั้นอากาศจะเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณสิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ